ไปอีกไม่นานที่เท่านั้น
สวัสดีค่ะ คนไม่มีแฟน story วันนี้มาถ่ายบ้านพักริมน้ำภาคสองนะคะ
สอนสี่ให้คนก็ได้ว่ามันเป็น
แปดพฤษภาอัดคลิปไปว่างหันนี่ว่าจบจบตามผังนี่แล้วบ่จบคือเก่านะคะ มื้อนี้วันที่สิบพฤษภานะคะ นายช่างใหญ่บอกว่า ให้เลื่อนขึ้นอีกประมาณสองเมตรนะคะ พวกเจ้าเห็นเสาดำๆมันบ่ นะคะ จุดนั้นคือกำลังสิตั้งเสา ซึ่งช่างก็บอกว่าโอเค
ทุกวัน
เทฐานตอหม้อแล้วเรียบร้อยนะคะ
ง่วงหัวพ่อให้ง่วงหัว
เริ่มเฮ็ดมาตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะย้ายไปย้ายมาย้ายขึ้นย้ายลงยุงสี่แหละนะคะ เส้นตรงเส้นเตอร์ก็ตามที่เขาบอกทุกอย่าง จนได้แบบนี้จนแยกจนเอาหินออกจนแยกขุดหลุม
ว่าเฮ้ย ไปตีไปตี
สิขึ้นเสากับขึ้นบ่ได้จักเทื่อเดี๋ยวย้ายอันนั้นเดี๋ยวย้ายอันนี้นะคะ ให้ย้ายขึ้นเราพวกเจ้า เราพวกเจ้าเบิ้งโจทย์ของพวกข่อยนี่ ให้ย้ายขึ้นแต่ว่าห้ามตัดต้นบักบกต้นนี้ออก
เบิ่งเบิ่งแถวนี้ไป
ก็เบิ้งแต่ผังเก่าที่ตีไว้เนี่ยมันก็ส้นต้นบักบกพอแห้งแล้วเนี่ยมันยังมาว่าให้เลื่อนขึ้นอีกพ่อแม่พี่น้องเหลือข่อยเหลือใจเด้อนี่ ที่ลาดชันนะคะรถสามรถสี่รถหนึ่งรถหนึ่งรถสองรถสามรถสี่รถนะคะ มันค่อยสิได้ฉากได้ระดับได้แนวของเขานะคะเนี่ยเรามือนี้มามีคำสั่งใหม่ให้เลื่อนขึ้นอีกเนี่ยจักสิเลื่อนไปทางใดอีกนี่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 บักบกกับโจทย์ที่ว่าห้ามห้ามตัดต้นบักบกต้นนี้ แล้วพวกข่อยสิเลื่อนไปจังใดนี่โอ้ยตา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 ยมาติดตามไปน้ำกันนะคะข่อยก็อยากหู้คือกันล่ะแต่ว่าบ้านพักริมน้ำตัวนี้มันสิจบ มันสิจบแบบใดนะคะแต่มีนาคมมาแล้วนี่สิบพฤษภาคมแล้วนะคะมื้อนี้ก็บ่จบคือเก่า
ขอตัวเก่าเจ้าน่ะ
นี่มื้อนี้มาเฮ็ดผังใหม่
เจ้าไม้ไว้
ยังบ่ทันได้
เจ้าสีไม้แนวไหนก็ได้
เสาที่เฮ็ดไว้นี่เพี้ยนไปหมดนะคะนี่ที่เสาบ้านพักหลังนี้ใส่เสาสามสิบสามต้นนะคะเนี่ยเนี่ยแนวเสาพวกข่อยสิปักเหล็กไว้จังซี่นะคะ
เออไปอีกเท่านึง
เพี้ยนไปหมดเลยนะคะนี่
ไอ้หูว่าว่าศูนย์ของเจ้าของนะ
คำสั่งเพียงบ่กี่คำของนายช่างนะคะแต่หูบอว่าพวกข่อยเนี่ยมันยุ่งยากขนาดใดในการเฮ็ดนะคะ อยากสิหัวเราะเป็นภาษาฝรั่งเศสแพงหัวเราะเป็นภาษาฝรั่งเศสแบบใด <laughs> เหลือใจเด้เหลือใจหลายเหลือใจแห้ง <laughs> จนแยกเป็นหลุมจนจะได้เทตอหม้อแล้ว เปลี่ยนคือเก่า มื้อนี้วันที่สิบพฤษภานะคะ ติดตามไปนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อมื้ออื่นนะคะสำหรับมื้อนี้ ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ